สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ส่วนคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าชาวธาตุลมเนาะเรื่องราวความรักของคุณนะคะ พลังงานความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะ ในช่วงเวลานี้เขามีความคิดหรือว่าความรู้สึกยังไงต่อคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลม ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมเลยนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ ก็รับฟังแต่พลังงานบวกไปได้นะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้ไพ่ขึ้น แปด ดาบ The Wheel Fortune นะคะ มีพลังงาน เจ็ด ดาบนะคะ แล้วก็ The Strength ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลม พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ในคลิปนี้นะ มันมองว่าคุณอยู่ในจุดที่มีเรื่องราวในชีวิต มีความรับผิดชอบ มีเรื่องราวที่คุณต้องบริหารจัดการเยอะแยะมากมายหลากหลายสิ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณพยายามที่จะต้องดึงศักยภาพตัวเอง แสดงศักยภาพตัวเองออกมาว่าเราสามารถจัดการ management กับเรื่องราวปัญหาอะไรได้บ้าง จัดการกับปัญหาไหนได้บ้าง clearing กับพลังงานอะไรได้บ้างนะคะ แล้วมันก็เป็นทิศทางพลังงานของโอกาสในเรื่องราวที่เรารับรู้ได้ว่าเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้ว จังหวะหมุนเวียนของทิศทางความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องราวแนวทางที่มันเป็นจังหวะเป็น timing ของคุณนะคะ เหมือนกับเรื่องราวอะไรหลายอย่างที่มันหนักมากๆก่อนหน้านี้มนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ จริงๆชาวธาตุลมเองอ่ะคุณมีกำแพงในเรื่องราวของความรักความรู้สึกด้วยนะ พลังงานขึ้นมาเนี่ยนะ แปดดาบนะคะ มันเหมือนกับมีข้อจำกัดในเรื่องราวของความรู้สึก มีข้อจำกัดในเรื่องราวของการที่เราจะมีเกณฑ์ในการที่จะคัดใครเข้ามาในความรู้สึก คัดใครเข้ามาใน ในชีวิตของเราประมาณนี้ ทีนี้พลังงานเนี่ยมันขึ้นมาในรูปแบบของการที่มีความคิดเยอะ มีความแบบระแวดระวังนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ถ้าอาจจะได้เรียนรู้ได้เริ่มต้นหรือได้มีการพัฒนายังไงมนรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีความระแวดระวังไว้ก่อน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเพิ่มเติมนะคะ จะไปในทิศทางไหนนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ มีพลังงานราชินีถือไม้เท้านะคะ สามเหรียญ The Empress นะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบนะคะขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลานี้มนมองว่าเป็นโอกาสของการเริ่มต้นทิศทาง เกิดว่าโอกาสทางเลือก ช้อยสิ่งต่างๆที่ตอบโจทย์นะคะ มันมีทิศทางของพลังงานการที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ จะ มีจุดที่เป็นเหมือนกับการมองการส่องอะไรบางอย่างนะคะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์ตัวคุณ คนรักในอุดมคติหรือว่าในช่วงเวลานี้เร็วๆนี้อาจจะมีการได้มองได้ส่องประเมินดูกับช้อยตัวเลือกที่เข้ามาที่เหมือนมีแววว่าเฮ้ยน่าจะเข้าเขากับคนรักในอุดมคติหรือว่า partner ในแบบที่คุณ planning หรือวางแผนเอาไว้ด้วยประมาณนี้นะคะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะมนมองว่าในช่วงเวลานี้ก็อยู่ในจุดของพลังงาน passion ความรู้สึกหรือว่าการ ที่ตัวคุณ ตัวคุณเองมีความมั่นคงกับความรู้สึก เออ เรามีความมั่นคงกับตัวเอง เราอยากจะไปในทิศทางไหน หรือว่าเราอยากที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางใดอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์การพัฒนา passion ของคุณที่มันมั่นคงชัดเจนเนี่ย มนว่ามันก็มีทิศทางในการที่จะไปต่อนะคะ ถามว่ามีโอกาสจะได้เจอได้เจอไหม มนว่าในเวลานี้คุณอาจจะกำลังประเมิน ดูอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูสี มนขอดูพลังงานเพิ่มเติมของชาวธาตุลมนะคะ ในเวลานี้คุณอาจจะมี activity นะคะ ในการออกไปทำกิจกรรม ไปมีสังคมอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม มีพลังงานโอกาสทางความรัก มีพลังงาน เอ่อ ในจุดที่เรามองว่ามันเป็นเป้าหมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ทิศทางพลังงานการต่อยอดไปในเวที่รู้สึกว่า เออ คุณน่าจะได้เจอได้เจอคนที่เขาห่วงใยใส่ใจดูแลหรือว่าเรามองหาคนแบบนั้นอยู่นะคะ คนที่เราจะสามารถแชร์ริ่งเรื่องราวต่างๆได้ พูดคุยกันได้ เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่การให้การรับค่อนข้างเท่าเทียมกัน ไม่ได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานของการที่แบบว่า มันจะอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตร เป็นสิ่งที่ดี เป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่า keep connection กันไว้แบบนี้ได้นะคะ เหมือนว่าคนคนนี้หรือว่าคนที่เขากำลังจะเข้ามา หรือพลังงานของตัวคุณเองนะ น่าจะมีความโดดเด่นอะ บางคนมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักในแวดวงในสังคมมากขึ้น ทำงานสื่อสารออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ทำงานอะไรที่มันเป็นการแชร์ริ่งเรื่องราวต่างๆได้ คือเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้สำหรับพลังงานตัวคุณด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานนะคะ พลังงานของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนาะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ พลังงานของคนที่ชาวธาตุลมกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นอัศวินถือถ้วยนะคะ มี หนึ่งถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ แล้วก็มีพลังงาน The Magician นะคะ เพราะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเหมือนกับมีความมั่นคงในความรู้สึกในเป้าหมายของตัวเองนะ น่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ของคุณด้วยนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของการแบบไปต่อ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของพลังงาน partner อาจจะเป็นคนที่ตรงตาม list checklist คนในอุดมคติที่คุณเคยคิดเอาไว้ว่าสมมติถ้าเราอยากจะดึงดูด manifest ใครเข้ามาในชีวิตของเรา เราอยากจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามา แล้วมันรู้สึกว่าลักษณะอะไรภายนอกค่อนข้างตรง type คุณด้วย ดูดี บุคลิกภาพดี มีความ friendly อัธยาศัยดี มีความขี้เล่นนะคะสำหรับคนคนนี้ที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะ รู้สึกว่าในเวลานี้พลังงานเขาเหมือนรู้สึกขาดหายอะไรไปสักอย่างหนึ่งด้วยค่ะ เออ เป็นพลังงานของคนเก่งนะ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ บางคนทำงานวิชาชีพเฉพาะได้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันพลังงานเพิ่มเติมนะคะ เป็นอย่างไรอีกจ๊ะ ไพ่ขึ้นเก้าดาบนะคะ มีพลังงาน Seven of Wands นะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็มีพลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเรามองว่ามันมีความคิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวลนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการที่จะไปต่อ มีทิศทางของพลังงาน ความชัดเจน ความมั่นคง การเริ่มต้นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมี passion มีพลังงานตรงนั้น ทีนี้อยู่ในจุดของการที่เรามองว่ามันจะมีความแบบคิดเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ คนคนนี้เขาน่าจะอยู่ในโหมดของการคิดมากเหมือนกันในช่วงเวลานี้ คิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องราวบางเรื่อง มันเหมือนกับเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เขา plan สิ่งที่เขาตั้งไว้มันค่อนข้างมีความท้าทายนะคะ บางคนอยู่ในจุดของการเริ่มต้นธุรกิจการงานอะไรใหม่ๆที่มันอาจจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวทีนี้มนจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าพลังงานนะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้เนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค เปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้อ่านๆไปนะ แล้วก็แสงเริ่มจะหมดนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อว่าพลังงานความคิดความรู้สึกนะคะของคนคนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ เราขอดูกันหน่อย คนคนนี้เขารู้สึกยังไงต่อชาวธาตุลมคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Emperor นะคะ มีพลังงานราชาถือไม้เท้า สี่ถ้วยนะคะ มีพลังงานราชาถือดาบเนาะ คุณมันมองว่าคนคนนี้นะ เขาเหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยมีเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะมี way ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายแนวทางการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เออ ตัวเขาอาจจะไม่รู้สึกว่าโฟกัสมาก หรือรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้โฟกัสเขามากเปล่า อะไรประมาณนี้ คือมันเป็น passion พลังงานจริงๆ มันรู้สึกเหมือน ไม่ได้แสดงออกว่าโฟกัสซึ่งกันและกัน หรือว่าเป็นโอกาสเป็น choice ที่ชัดเจนกันขนาดนั้น มนรู้สึกว่ามันมี passion บางอย่างที่เชื่อมถึงกันนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันชัดอะในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่า พลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ มีแปดถ้วย มีพลังงานสามดาบ ราชาถือถ้วย สามเหรียญ เออ มนมองว่าเป็นทิศทางของพลังงานของคนที่ เหมือนเดินหันหลังให้กันเปล่า คือคุณกับเขาอาจจะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เคยเดินหันหลังให้จากกันไปแล้ว หรือในบางปัญหา บางสถานการณ์เป็นการเดินหันหลังให้จากกันในเรื่องราวของปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ทิศทางพลังงานโอกาสของการฟื้นฟูการ healing ความรู้สึกนะคะ เป็นการแบบ ฟื้นฟูในเรื่องราวของจิตใจเนาะ ทีนี้เนี่ยพลังงานราชาถือถ้วยขึ้นมามันเหมือนกับโอกาสทางความรักที่ เรามองว่า เป็นการ แบบมีความห่วงใยซึ่งกันและกันน่ะ เออ เหมือนว่าคนคนนี้เขาอยากที่จะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยากฟื้นฟูความรู้สึกกับคุณด้วยนะ ถ้าบางคนมีประเด็นมีปัญหาอะไรที่เคยเดินออกจากกันมา เหมือนว่าจะเป็นในลักษณะที่เขาอยากจะปลดล็อกพลังงานนี้ปลดปล่อยขอโทษขออภัย กับคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น อยากให้เป็นการประนีประนอมหรือว่ามองในมุมเขามุมเรามากขึ้น ถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรกันนะคะ แล้วก็เป็นทิศทางของพลังงานการอยากจะพัฒนาการอยากไปต่อหรือว่า เป็นการอยากหันหน้าเข้ามาคุยเกี่ยวกับประเด็นปัญหาในแง่มุมต่างๆ เพื่อที่จะได้ไปต่อในเวที่ต้องการจริงๆ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าอยากเคลียร์หันหน้าเข้ามาคุยปรึกษาหารือกัน คืออย่างน้อยได้พูดได้คุยกันมากกว่านี้ แล้วก็จะได้เข้าใจถึงมุมของอีกฝ่ายหนึ่ง คือไม่ได้มองแค่ในมุมเราเพียงอย่างเดียวนะคะ ในความรู้สึกเขามนว่าอยากคุยกับคุณอยากเคลียร์อยากแบบ เข้าใจคุณมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานความรู้สึกจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มีพลังงานสิบดาบนะคะ ถ้าบางคนมีประเด็นกันมนว่าเขาก็อยาก ending กับปัญหาแหละ ถ้าบางคนเป็นพลังงานใหม่มนว่าก็เป็นการอยาก healing ความรู้สึกหรือว่าปลดล็อกพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้เนี่ยมีทิศทางของความรู้สึกว่าเอออยากจะ learning อยากที่จะเรียนรู้ หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสเป็นความรักซึ่งกันและกันโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้เป็นทิศทางของพลังงานการเริ่มต้นความประทับใจแนวทางของ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นยังไงอีกนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันพลังงานเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขามี planning หรือว่า มีการวางเป้าหมายหรือมองความสัมพันธ์นี้ในอนาคตยังไงไหม มนว่าเขาคิดเยอะ คิดไม่ตก <laughs> คิดเยอะ คิดไม่ตกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวหรือความสัมพันธ์นี้ ถามว่าคนคนนี้เขามี passion ไหม มนบอกเลยว่ามี มี passion ต่อความสัมพันธ์นี้ ต่อความรู้สึก ต่อความสัมพันธ์ที่มีต่อชาวธาตุลมเนี่ย พลังงานมันเหมือนกับคนที่เร็วๆนี้อะค่ะ กำลังจะมีการ take action อะไรบางอย่าง มนว่าเป็นการติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะ คุณอาจจะได้รับข้อความ ได้รับการโทร direct message หรืออะไรก็แล้วแต่ คือมาจากคนคนนี้ผ่านช่องทางที่ คุณกับเขาอาจจะมีการติดต่อ หรือว่ามีการสื่อสารกันเป็นประจำได้นะคะ เป็นการได้รับข่าวคราว การอัปเดตเรื่องราวต่างๆเนาะ แล้วก็ มนมองว่าจะเป็นการ balance ในเรื่องราวของความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ balance ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัว คืออาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โฮเป็นโอกาสที่มันชัดเจน แต่มนว่าเร็วๆนี้การ take action ของเขาก็คือการจะเข้ามาติดต่อสื่อสาร ส่งข้อความโทรหรือว่าเป็นช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับรู้ข่าวสารของเขา หรือมันจะมีการอัปเดตกันผ่านช่องทางไหนบางอย่างนะคะ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในจุดที่ balance หรืออยู่ในจุดที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ ทิศทางพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานสองถ้วยขึ้นมา The Sun นะคะ มีไพ่แปดดาบ แล้วก็มีพลังงานสิบถ้วยนะคะ มนมองว่าเป็นทิศทางพลังงานของการที่จะเข้ามาแล้วเป็นโอกาสเนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น เป็นโอกาสที่จะมีการแบบให้โอกาสซึ่งกันและกัน หรือมันมีความพึงพอใจบางอย่าง เออ มันจะเป็นฟีลลิ่งของความรู้สึกแบบการเติมเต็มความรู้สึกในบางอย่างอะ แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงเงื่อนไขข้อจำกัดหรือว่ากำแพงทางความรู้สึกที่มี มีการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มนขอดูหน่อยว่าทิศทางหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ทิศทางแนวโน้ม outcome เอ่อ มันจะไปในเวไหนนะคะ พอมีการ take action อะไรแล้วเนี่ย ความรู้สึกคุณเป็นยังไง ชาวธาตุลมคุณจะรู้สึกยังไงบ้าง ถ้ามีการติดต่อสื่อสารมา มนว่าคุณแอบดูสถานการณ์ อ่า มีการมองการส่องประเมินสถานการณ์เป็นหลักเลย พยายามก็รู้สึกดีนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันยังต้องใช้ความพยายามหรือว่า มีทิศทางการไปต่อที่แบบมากๆๆๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นในแง่มุมของความรู้สึกที่มันจะชัดขึ้นนะคะ ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่าแล้วโอกาสของ outcome ล่ะ สามไม้เท้านะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน หกไม้เท้านะคะ Judgment แล้วก็มีพลังงาน Justice นะคะ ขึ้นมาเนาะ มันขออีกหนึ่งใบ รู้สึกว่าเป็นการที่จะมีการพูดคุยหรือว่าเข้าใจกันด้วยเหตุและผลมากขึ้นน่ะ เออ เรารู้สึกว่าอะไรมันก็ดูเป็นเหตุเป็นผล ดูเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุผล ไม่ได้แบบใช้อารมณ์มาเป็นตัวหลักในการที่มาคุยมาพูดมาเคลียร์หรือว่ามาเจรจาอะไรกันนะคะ คือเรารู้สึกว่าถ้าคุยหรือเรียนรู้ learning กันต่อจากเนี้ยก็ใช้เหตุผลเป็นหลักเลย แล้วก็มองหาหรือว่าให้ความแฟร์กับความสัมพันธ์จริงๆ เป็นโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าเออมันมี passion มีความรู้สึกจริงๆ แล้วก็โอกาสที่แบบไปต่อจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ พลังงาน passion ความรู้สึกเราว่าณจุดนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มีการ commitment หรืออะไร แต่มันเป็นจังหวะของการรอคอยเพื่อจะไปอีกในสเต็ปหนึ่งนะคะ ก็มีทิศทางการไปต่อได้ไหม มี ถ้าเราสามารถเคลียร์ได้แล้วมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างแฟร์และตอบโจทย์ คือคุยกันด้วยเหตุและผล แล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกัน อืม มีการแสดงออกถึงความรู้สึกที่เป็นความรักความรู้สึกดีๆ ประมาณนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำอะนะคะ จากไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมบ้างเอ่ย คำแนะนำจากไพ่นะ ทีนี้ไพ่ขึ้นพลังงานสองดาบ สิบดาบ มีพลังงานห้าไม้เท้า อัศวินถือดาบ แล้วก็มีพลังงาน The World ขึ้นมานะคะ มนว่าไพ่อยากบอกว่าพลังงานในทิศทางนี้มันจะมีความสำเร็จความมั่นคงเกิดขึ้นได้ ถ้าตัวคุณแบบพยายามมุ่งมั่นตั้งใจจริง คือมนรู้สึกว่าคุณจะ success กับเป้าหมายคุณได้นะ แต่คุณอยู่ในโอกาสของสิ่งที่คุณจะต้องเลือกทางเลือกโอกาสทางเลือกที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีทิศทางพลังงานการไปต่อ มีทิศทางพลังงานของ passion ความรู้สึกที่เออต้องไปอยู่ในเวไหนที่ต้องไปต่อประมาณเนี้ย แล้วก็ต้องไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะ อาจจะต้องลดอีโก้หรือว่าความเป็นตัวตนอะไรที่ทำให้เรามีความคอนฟลิกต์ความขัดแย้งกับคนรอบข้างลงบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความประนีประนอมสักนิดนึง คือเรารู้สึกว่ามันก็ต้องลุยแหละ ลุยค่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับตัวนะคะ ปัญหาที่แบบ อุ๊ย ต้องจบก็ต้องจบแล้วนะ ไม่ต้องเอามาเก็บมาคิดมากคาราคาซังความรู้สึกแล้วค่ะ ปล่อยไปบ้างนะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลเกินไปนะ มันมีความหนักหน่วงเกิดขึ้นในความรู้สึกอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีลัคนาหรือว่าราศีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยนะ ชาวธาตุลม ชาวมังกร ชาวพฤษภ ชาวกันนะคะ เมื่อกี้พฤษภซ้ำนะ แล้วก็กัน อู้ กันซ้ำ แล้วก็พฤษภ <laughs> ทุกคน โอเค กรกฎนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ